สวัสดีค่ะ วันนี้มีนา Channel นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะมาขอกากกาแฟที่ร้าน Coffee Bird นะคะ ตรงข้ามโรงเรียนศรีพุทธาของพี่ลุยพี่สาวที่น่ารักนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะเราไม่ต้องซื้อปุ๋ยแล้วนะคะ นี่ค่ะกากกาแฟทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เอาไปทำปุ๋ยนะคะ เอาไปหมักได้หรือว่าเอาไปตากแล้วก็โรยตามนะคะ โรยตามต้นไม้ต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมีนา Channel จะทำคลิปให้ดูแต่ว่าจะให้ดูก่อนค่ะว่าพี่เขาเก็บไว้ให้เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 กากกาแฟทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ แค่ปริมาณแค่สองวันเองนะคะ ได้กากกาแฟเท่านี้แล้วนะคะ นี่ค่ะพี่สาวคนสวยนะคะ ก็อยู่ร้านนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็อยู่ร้าน Coffee Bird นะคะ เพื่อนๆ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนศรีพฤกษานะคะ กาแฟอร่อยมากๆเลยนะคะ หลังจากที่มีนา Channel อะค่ะ เข้ามาทำการเกษตรใช่ไหมคะ เราก็เปลืองเงินกับการซื้อปุ๋ยนะคะ เยอะมากนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ไปดูหาความรู้ตามช่องต่างๆนะคะ เราก็ไปค้นพบว่ากากกาแฟเนี่ยค่ะ เป็นปุ๋ยไนโตรเจนชั้นดีเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่รู้กี่กิโลเลยนะคะ แล้วก็วันหนึ่งอะได้เยอะมากเลยค่ะ เราสามารถเอาไปหมักได้นี่จะให้ดูร้านนะคะ เพื่อนๆ ร้านน่านั่งน่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะยังอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะเครื่องชงกาแฟนะคะ นี่นะคะ แอบถ่ายนะคะ ลูกค้าก็ตึมเลยนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะฝากขอบคุณนะคะ พี่ลุยด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะแบบว่าเอาไปบำรุงต้นไม้นะคะ ให้แบบต้นไม้สวยงามนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปนะคะ การทำนะคะ การทำปุ๋ยกากกาแฟนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มีนา Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมปุ๋ยกากกาแฟกันค่ะ